เจลาตินแผ่นกับเจลาตินผงเวลาที่บลูมแล้วก่อนจะนำไปใช้ เขามีวิธีการใช้เหมือนกันหรือเปล่า จริงๆแล้วถ้าในต่างประเทศนะคะ มันก็จะมีเจลาตินขึ้นมาหลายรูปแบบเลย เขาจะเรียกว่าแบบบรอนซ์หรือ silver นะคะ gold หรือว่าแพลตินัมจริงๆแล้วอันนี้คือในต่างประเทศเขาจะแบ่งกันเป็นแบบนี้เลย แต่ในในไทยอ่ะเวลาที่เราเห็นเขาก็จะไปหาซื้อมันก็จะมีแบบแค่แผ่นกับผงนั่นเอง ส่วนมากนะคะก็จะอยู่ในค่ากลางๆค่ะ ที่เราสามารถใช้ได้กับขนมหลายๆรูปแบบเลย แต่ถ้าหลายคนนะคะ เวลาซื้อมาใช้แล้วก็มักจะสงสัยว่าแบบผงอ่ะมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่า เพราะว่าดูแล้วมันละลายง่ายจริงๆ อย่างในคลิปวิดีโอเนี้ยชมดก็คือใช้น้ำนะคะในอัตราส่วนที่เท่ากัน แล้วก็เจลาตินในอัตราส่วนที่เท่ากัน คือเจลาตินหนึ่งส่วนต่อน้ำห้าส่วนนะคะ อย่างในนี้ใช้เจลาตินทั้งหมดสามกรัมนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปเนี่ยทั้งหมดสิบห้ากรัมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะแช่ไว้น้ำที่ใช้เนี่ยก็ควรจะเป็นน้ำเย็นนะ อุณหภูมิก็ควรจะอยู่ที่ประมาณห้าและไม่เกินสิบองศาเซลเซียส จากนั้นเราก็จะแช่ทิ้งไว้อย่างน้อยนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ถ้าแบบแผ่นเนี่ยเราก็จะตัดเป็นแผ่นเล็กๆอย่างนี้ก่อน ระยะเวลาในการแช่กว่าตัวเจลาตินที่เป็นแบบแผ่นเขาจะอิ่มน้ำหรือดูดน้ำได้เต็มที่นะคะ เขาก็จะใช้ระยะเวลานานกว่าเจลาตินผงค่ะ ส่วนเจลาตินผงอ่ะเราพอโดนน้ำปุ๊บอ่ะเราก็ต้องคนให้เขาละลาย เพราะว่าถ้าเราแช่เขาไว้เฉยๆแล้วเราไม่คนเขานะคะ เจลาตินแบบผงเนี่ยค่ะ ตัวที่ไม่ได้โดนน้ำมันก็จะไม่ดูดน้ำไม่อิ่มตัวนะคะ พอเวลาเราเอาไปใช้มันก็จะเกิดปัญหานั่นเอง ลักษณะพอเขาดูดน้ำจนอิ่มตัวแล้วเนี่ยคือ จากที่ทุกคนเห็นในคลิปเลย มันก็คือจะแบบอุ้มน้ำอูมเข้ามาไว้เต็มที่เลยนะคะ ถ้าวันนี้เราเอาไปทำมูสนะ เราก็สามารถใส่เจลาตินลงไปได้เลย ถ้าในสูตรใครที่ เป็นลักษณะของการแบบไม่ได้ตวงน้ำเนาะ ก็คือหยิบเฉพาะเจลาตินเนี่ยเอาไปใส่ได้เลยนะคะ แต่ปกติอย่างที่ชมดใช้ในลักษณะของการทำในปริมาณเยอะๆเนี่ย เขาจะเอาน้ำในสูตรที่แช่เจลาตินเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในสัดส่วนนั้นเลย เพราะป้องกันปัญหาในเรื่องของแบบ เอ๊ะ ใครบีบน้ำมากเกินไปนะคะ น้ำน้อยเกินไป มันก็จะทำให้การเซตตัวของขนมเนี่ยเกิดปัญหาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ใช้มาโดยตลอดเลยก็คือลักษณะจะเป็นหนึ่งต่อห้านั่นเอง จากนั้นค่ะก็นำไปละลายจะใช้การละลายโดยใช้การตุ๋นแบบนี้ก็ได้เนาะ หรือใครจะนำเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ อุณหภูมิที่ละลายเจลาตินเนี่ยก่อนที่จะนำไปใช้นะก็ไม่ควรสูงมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เจลาตินเนี่ยเสื่อมคุณภาพได้นั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ ใครเคยใช้เจลาตินแบบไหนลองพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์กันหน่อยค่ะ ว่าเคยใช้แบบไหนแล้วเกิดปัญหาอะไรบ้าง เดี๋ยวเชฟมดมาแชร์ไว้ในคลิปหน้าอีก